สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้ากองเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่รักทุกๆท่านเลยนะคะ จะบอกว่าคิดถึงทุกๆท่าน หลังจากที่ปิดฤดูกาลไปนานเลยนะคะ ก็แทบที่จะไม่มีเวลาได้มาพูดคุยกันนานเลยทีเดียวค่ะ และฤดูกาลนี้ 2022-2023 ก็ได้เปิดฉากผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ 3 เกมด้วยกันค่ะ โดยณตอนนี้เรือใบสีฟ้าของเรามีคะแนนอยู่ 7 แต้มค่ะ จาก 3 เกม เราชนะ 2 เสมอ 1 ค่ะ มาเป็นที่ 2 ของตาราง ส่วนที่ 1 นั้นก็เป็นของปืนใหญ่อาร์เซนอลค่ะ ที่เปิดฉากฤดูกาลได้อย่างสวยงามนะคะ ตอนนี้ปืนใหญ่ก็ชนะรวด 3 เกมค่ะ โดยเฉพาะกาเบรียลเคซุสที่ย้ายจากเรือใบสีฟ้าของเราไปก็ผลงานวูบวาบเสียเหลือเกินนะคะ แต่ว่าฤดูกาลนี้ต้องดูกันไปยาวๆค่ะเพราะเราเพิ่งจะแข่งกันไปแค่ 3 เกมเท่านั้น และเรือใบสีฟ้าก็ยังขึ้นชื่อว่าเป็นทีมเต็งแชมป์เหมือนเดิมค่ะสำหรับรายการพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ส่วนเพื่อนบ้านนะคะ ตอนนี้แมนยูไนเต็ดค่ะ อยู่ในลำดับที่ 14 และหงแดงลิเวอร์พูลก็หล่นไปอยู่อันดับที่ 16 นะคะ ไกลสุดกู่เลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวสาร อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกนะคะ ก็มีข่าวดีมาบอกสำหรับ FC ของแบร์นาโดซิลวาไอตัวเล็ก 18 บอร์ดของเรานะคะ เมื่อเฟรานโซเรโน CEO ใหญ่ของ Manchester City นะคะ เขาก็ได้ออกมายืนยันอนาคตของแบร์นาโดซิลวาอย่างชัดเจน ผ่านสื่อในช่วงระหว่างที่พาทีมค่ะ มาเตรียมตัวแข่งขันกับบาร์เซโลนาในวันพุธนี้ว่าแบร์นาโดซิลวาจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะคะ และในขณะที่แบร์นาโดซิลวาเองก็เพิ่งให้สัมภาษณ์หลังเกมการแข่งขันกับนิวคาสเซิลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าที่นี่เป็นสโมสรที่รักผม และเป็นสโมสรที่ผมรัก ผมจะทุ่มเททุกอย่างอย่างเต็มที่เพื่อแมนเชสเตอร์ซิตี้และปีนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีข่าวดีว่าทางบอร์ดบริหารของเรือเตรียมที่จะเจรจาต่อสัญญากับนักเตะพร้อมกับอัพค่าเหนื่อยก้อนโตให้อีกด้วยค่ะ ให้คุ้มกับความทุ่มเทของนักเตะ 18 ปอดคนนี้อีกด้วยค่ะ ก็นับว่าเป็นข่าวดีที่สุดเลยนะคะสำหรับชาวเรือใบสีฟ้า ข่าวต่อไปนะคะ ก็เป็นข่าวที่ไม่สู้ดีสักเท่าไหร่ค่ะ เมื่อบอสเป๊ป กัวดิโอลาของเรานะคะ ได้ออกมายืนยันแล้วนาธานอาเก้ได้รับบาดเจ็บที่โคนขาหนีบนะคะ จึงถูกเปลี่ยนตัวออกมาในเกมที่พบกับนิวคาสเซิลแต่บอสเป๊ปนะคะไม่ได้บอกถึงระยะเวลาที่อาเก้จะต้องพัก ซึ่งจะต้องรอผลตรวจอีกรอบ แต่โดยปกติแล้วอาการโคนขาหนีบก็จะพักราวๆ 4-6 สัปดาห์ก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของอาการนะคะ ก็ส่งผลให้อาเก้นั้นไม่ได้เดินทางไปที่สเปนพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมเพื่อเตะอุ่นเครื่องกับบาร์เซโลนาในวันพุธนี้นะคะ ก็ขอให้หายไวๆนะคะ นาธานอาเก้ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เป๊ป กวาร์ดิโอลาพร้อมกับทัพนักเตะเรือใบสีฟ้าก็ได้อยู่ที่ประเทศสเปนนะคะ มีคิวจะต้องเตะกระชับมิตรกับบาร์เซโลนาในคืนวันพุธนี้เวลา 2:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยค่ะ ซึ่งในวันนี้เองบอสเป๊ป กวาร์ดิโอลาพร้อมกับอาบูมารักประธานของสโมสร เฟราน โซเรียโน CEO ใหญ่ รวมถึงซิกิเบลิกิสไตน์นะคะผอ.กีฬาของเราร่วมชมการแข่งขันของทีมคิโรนานะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งสโมสรในเครือ The City Football Group นะคะ ที่เปิดบ้านพบกับเกตาเฟ่เมื่อคืนที่ผ่านมา โดยในเกมดังกล่าวนะคะ ก็จะมียานคูโตแบ็คขวา แล้วก็ยานเคลเอเรล่า มิดฟิลด์ซึ่งเป็น2นักเตะของซิตี้ที่ถูกคิโรนายืมตัวไปใช้งานตลอดฤดูกาล 2022-2023 ก็ได้ลงสนามเป็นตัวจริงครบทั้ง 90 นาทีในนัดนี้ ทั้งนี้ผลการแข่งขันนะคะ ก็ปรากฏว่าคิโรนาเปิดบ้านชนะเกตาเฟ่ 3-1 นะคะ สำหรับโปรแกรมอุ่นเครื่องกับบาร์เซโลนาในคืนวันพุธนี้นะคะ หลายคนก็แอบสงสัยว่าเฮ้ยมันเปิดฤดูกาลแล้วจะเตะกันไปทำไม อาจจะทำให้นักเตะเหนื่อย แล้วก็อาจจะมีอาการบาดเจ็บเป็นของแถมมาด้วยก็ได้นะคะ ซึ่งบอสเป๊ปก็ได้ออกมากล่าวถึงประโยชน์ที่ได้รับจากการเตะกระชับมิตรตามคำเชิญของบาร์เซโลนาในครั้งนี้ เป๊ปบอกว่าทุกคนจะได้ใช้เวลาร่วมกันพร้อมกับฟื้นฟูสภาพร่างกายก่อนที่จะกลับไปลุยศึกพรีเมียร์ลีกพร้อมกับลุ้นผลจับสลากรอบแบ่งกลุ่มฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะคะ เป๊ปก็ได้กล่าวว่าประโยชน์ของทริปนี้ก็คือเราจะได้ใช้เวลา 2-3 วันอยู่ด้วยกัน พร้อมด้วยนักเตะใหม่ของเรา ประธานสโมสรก็อยู่ที่นี่ด้วย เราจะฟื้นฟูร่างกายและฝึกซ้อม ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่ดี เราไปก็เพราะบาร์เซโลนาเปิดประตูเชิญพวกเราไปเล่นเกมการกุศล เราจะกลับมาที่นี่ในวันพฤหัสบดีเราจะมาชมการจับฉลากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็เตรียมตัวสำหรับเกมต่อไปที่จะเจอกับคริสตัลพาเลซในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกค่ะก็หายสงสัยกันแล้วนะคะสำหรับเกมนี้ว่าทำไมเรือใบสีฟ้าของเราต้องบุกไปคัมนูเพื่อทำศึกกระชับมิตรกับบาร์เซโลนาด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับ 3 เกมในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ผ่านมานะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคะกับกองหน้าตัวใหม่ของเราเออร์ลิง ฮาแลนด์ที่ตอนนี้เขายิงไปในพรีเมียร์ลีก 3 ประตูนะคะ ให้ความคิดเห็นผ่านทางช่อง YouTube ของเรามาได้เลยนะคะสำหรับตัวแอดมินเองก็มองว่าก็ยังมีในจุดที่เขาจะต้องปรับตัวกันอีกสักระยะหนึ่งนะคะ เพราะบางทีก็อาจจะดูว่าเขายังไม่มีส่วนกับเกมมากเท่าไหร่ตามแบบฉบับที่บอสเป๊ปนั้นต้องการค่ะ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือเรื่องของความแข็งแกร่งของเขา แล้วก็ความคมในการจบสกอร์นะคะ ก็หวังว่าบอสเป๊ปและเพื่อนร่วมทีมของเขาจะดึงศักยภาพของเขาให้ออกมา และก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ สำหรับข่าวสารในคลิปนี้ก็นำมาฝากกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะเผื่อบางท่านไม่ค่อยได้อ่านนะคะ แล้วบางทีก็ไม่มีเวลาที่จะมาติดตามข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์ต่างๆ ก็สามารถรับฟังได้นะคะ ผ่านทางช่อง YouTube ของเราค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำอำลานะคะ สวัสดีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ